โอเคท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าค่ายเกมของ Micro Gaming และเกม Soccer Striker จะมารีวิวให้ดูท่านผู้ชมว่า Soccer Striker ในเวลาช่วงเย็นด้วยทุน สิบเก้าเค มันจะลั่นดีหรือไม่ท่านผู้ชมมารับชมรับฟังกันเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่อย่าลืมฝากไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะท่านผู้ชม ช่วงนี้เหมือนมันเก๊ก bet อะท่านผู้ชม bet มันเหลือแค่หนึ่งร้อยนะปกติมันขึ้นห้าร้อยได้รู้สึก เออแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันขึ้นไม่ได้เนาะแต่ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจนะท่านผู้ชมมาดอกนี้กลางซ้ำโอ้โหโดนตั้งแต่เปิดอะซ้ำกลาง โอเคมันไปสายเราไปกลาง เซ็งอะ Soccer Striker ไม่ลั่นให้แอดเนี่ยนานพอสมควรละ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะผู้ชมลายการจ่ายมันกลาง โอเคกลางเข้าก็กลางอีกรอบกลางขอซ้ายโอ้ยถ้าเราไปกลางเมื่อกี้เป็นไงไปกลางเมื่อกี้โดนแล้วนะเนี่ยกลางโอเคกลางไปปุ๊บหนึ่งพันหนึ่งพันปุ๊บมันต้องไปขวาแน่นอนเรากลางอีกดอกโอเค มันเริ่มจะเดายากแล้วผู้ชมเราไม่รู้จะไปทางไหนเราไปขวาดีกว่าเชื่อเราปุ๊บโอ้โหมือมือเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ดอกนี้ว่ายังไงดอกนี้ไม่รู้ได้อันไหนกดไปเลยโอ้โห เป็นไงล่ะ โอ้โหถ้าเราไป ขวาเมื่อกี้มันได้แล้วอะ โอ้เสียดาย นี่แหละเป็นความเล่ห์เหลี่ยมของ Soccer Striker นะผู้ชม โอ้โหเหลี่ยมจัดเลยบอกว่ารักแอด บ้าบอขอหมูย่างเลยนะผู้ชมวันนี้ โอ้โหอะไรมันจะ มีแต่ดอกกันกันวันเนี้ย แน่จริงก็ให้เด้ อย่า โอ้โหโดนละอย่างนี้ก็เซ็ง มา ฮึบ ขอหน่อย โอเค ขอขวาอีกรอบ อือหือ ขี้งกจัดเลย ซ้ายไปแน่นอนโอ้โห โอเคท่านผู้ชม Soccer ไม่ไหววันนี้จริงๆมันเกือบได้แต่เราก็สู้ไม่ได้ท่านผู้ชมสู้แรงมันไม่ได้จริงๆกับ Soccer วันนี้คงต้องไป พี จี อย่างเดียวท่านผู้ชมวันนี้แนะนำนะค่าย พี จี มาดีเกือบทุกเกมแหละ